ความสัมพันธ์ครูคามบอกให้ครับหครับห้ามง้องครับห้ามตาม3ครับห้ามขอโอกาสหรือห้ามแคร์ครับครูค,คามเห็นทุกเคสอันนี้ทุกเคสเลยนะนะครับไม่มีแบบเออเหลือแค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ทุกเคสเลยที่ทําแบบนี้อาจจะได้ผลลัพธ์แค่ในช่วงระยะสั้นๆคืออีกฝ่ายอาจจะยอมใจอ่อนเอเออยากจะกลับมาแต่มุมมองของเขาในตอนนี้เนี่ยคนมันจะมองโพสิชันหรือวัดระดับโพสิชันนี้ครับ ถ้าคุณไม่ง้อเนี่ยมันจะมองว่าเออคุณเนี่ยยังมีคุณค่าครับแต่ถ้าคุณไปง้อเนี่ยมันจะมองว่าคุณเนี่ยไรค่าครับคือระดับตำแหน่งโพซิชันในความที่องเขามันจะต่างกันถ้าคุณไปง้อมันก็จะมองคุณแบบนี้แล้วเวลาคุณไปง้อใครคุณต้องทําแบบนี้ถูกไหมเวลาคุณไปง้อคนอื่นใครสูงกว่าใครต่ากว่าแต่ถ้าเขาต้องมาง้อเราเนี่ยใครสูงกว่าใครต่ากว่าเพราะงั้นเนี่ยมุมมองของเขาที่มีต่อเราเนี่ยมันก็จะแตกต่างกันไปครับ อยู่ที่วันนี้คุณจะทําตัวให้ให้อีกฝ่ายมันเห็นค่าหรือทําตัวให้อีกฝ่ายมันดูถูกอีกฝ่ายมันมองว่าคุณต่ํากว่าแล้วมันก็จะมองว่าคุณเป็นเฉลยในความรักความสัมพันธ์สิ่งที่เขาจะแอคชั่นต่อมาต่อมาคือเลยครับ1ครับจะท้าเลิกบ่อยๆเพราะมันเห็นว่าแล้วว่าคุณแคร์มากกว่านะครับสมันจะใช้คําหยาบมากขึ้นครับเพราะมันเห็นแล้วว่าคุณแคร์มากกว่าสามมันจะแคร์คุณน้อยลงครับเพราะอะไรครับเพราะมันเห็นแล้วครับว่าคุณเนี่ยแคร์มากกว่า สี่ครับมันจะทาให้คุณเสียใจมากขึ้นครับเพราะอะไรครับเพราะมันเห็นแล้วว่าคุณแคร์มากกว่าและคุณไม่ไปไหนหรือคุณอาจจะไม่มีใครเอามันเห็นหน้าไพ่อยหมดแล้วครับกฎของความสัมพันธ์ง่ายสุดครับหนึ่งครับห้ามงอเด็ดขาดห้ามตามเด็ดขาดห้ามขอโอกาสเด็ดขาดแต่สิ่งที่คุณต้องทำกอเลยครับกลับมาโฟกัสตัตวเองครับให้มีคุณค่าครับอยากได้ผีเสือ้ออย่าวิ่งไล่ตามผีเสือ้อแต่จงปลูกสวนดอกไม้ให้ผีเสือ้อมันบินเข้ามา จริงๆเรื่องนี้ครูคอมเคยสอนไว้ในคอร์สสั่งรักมันจะมี9ข้อห้ามทำครับกับส3สาคำห้ามพูดเพราะฉะนั้นเนี่ยครับถ้าวันนี้คุณต้องการเอางี้เอาจิตวิยาทั้งหมดเลยในการทําให้คนหมดใจต้องกลับมากราบคุณอันนี้เป็นแฟนคุณครับและอันนี้เป็นคุณครับครูควมว่าคุณเอาตำแหน่งนี้ดีกว่ามาั้งหรือคุณจะเอาตำแหน่งนี้ครับอันนี้เป็นคุณ เอาเวอร์ชั่นเขากราบตีนคุณหรือเอาเวอร์ชั่นคุณกราบตีนอีกฝ่ายครูคอมมีสอนไว้ในคอร์สเป็นอยู่วิยาแรงๆนะหนึ่งครับเป็นคอร์สเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักกับเปลี่ยนหมดใจให้ยิ่งรักเนี่ยจริงๆแล้วคนหมดรักคุณมันมีหกเรื่องที่คุณต้องควบคุมการที่คนเริ่มหมดรักคุณคุณไม่รู้ใช่ไหมว่าส่วนหนึ่งมันเป็นเพราะคนรอบข้างของเขายุยงกับ ถ้าไม่ญาติของมันก็พ่อของมันไม่พ่อของมันก็แม่ของมันไม่แม่ของมันก็เพื่อนของมันไม่เพื่อนของมันก็พี่น้องของมันแต่คนรอบข้างเป็นหนึ่งในหกปัจจัยที่ทําให้เขาเริ่มหมดรักคุณราคาเต็มเนี่ยห้าพันห้าร้อยเก้าสิบบาทครับสองครับอยู่ในคอร์สสั่งรักครับจริงๆแล้วเนี่ยคนที่มันอยากไปคนที่มันขอเลิกคนที่มันขอลดสถานะคนที่มันขอยาเนี่ยเพราะมันรู้สึกว่า การยืนอยู่ในความสัมพันธ์ตอนนี้คุณไม่สามารถตอบสนองความอยากได้ความรักคือการขายไอเดียให้คนคนหนึ่งมันเชื่อให้ได้ว่าถ้ามันใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันกับเราแล้วจะมีความสุขกับแต่วันนี้คุณไม่เคยขายไอเดียครับคนมันเลยไม่เชื่อว่าอ๋ออยู่กับคุณแล้วมันมันมีแต่ความทุกข์อ่ะมันมีแต่เรื่องหวาดระแวงมันมีแต่เรื่องต้องทะเลาะเบาแวงบนคนดาต่างๆมันเลยรู้สึกว่าอยู่กับคุณแล้วมันมีความทุกข์กับเพราะงั้นเนี่ยสั่งรักเนี่ยนะราคา 5,590บาทครับถ้าซื้อแยกคอร์สอันนี้หลายคนก็ก็รู้กันดีนะครับคนเรียนสั่งลวก็เดี๋ยวนี้ประมาณ3 0 0พชีวิตถ้าซื้อแยกคอร์สราคาจะอยู่10,000อัพแต่ถ้าลงในไลฟ์นี้ครับอยู่ที่7 5 9 0บาทครับและถ้าหลายคนรู้สึกว่าเอ๊ะอาจารย์คะแล้วถ้าหนูลองเรียนไปเนี่ยหนูไม่เข้าใจอะ่ะเออเอาเทคนิคไปใช้แต่ว่ามันมันไม่กราบตีนะนะครับรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วถ้ามันจะไม่มันไม่ประสบความสําเร็จนะทําไงดี เดี๋ยวคุณไม่สบายใจหาว่าเนี่ยเออไม่ใช่ของจริงนะครับเดี๋ยวเอ๊กลัวว่าเคสของตัวเองไม่สําเร็จครูคมมีโบนัสครับ6.900บาทครับเพื่อป้องกันคุณไม่สบายใจอันนี้จัดมาเพื่อในไลฟ์นี้โดยเฉพาะกลัวว่าคุณไม่สบายใจครับโบนัสฟรีครับ6.900ครับหนึ่งครับคุณมีครูคมครับเป็นที่ปรึกษาส่วนตัวผ่านไลน์แคปเจอร์แจ้งที่ไลน์แอดนี่อันนี้นะครับ หรือลิงก์ที่บังบุด้านล่างนี้เผื่อคุณไม่สบายใจสมัครเรียนไปแล้วเออมันรู้สึกว่าเออเดี๋ยวแว้งนะเดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีที่ปรึกษาเดี๋ยวกลัวไม่สําเร็จ2อครับครูควมวางแผนเฉพาะเคสครูความวางแผนให้เฉพาะเคสเลย จิ้มให้เลยครับว่าเดินซ้ายขวาหน้าหลังคุณทํายังไงมันตอบมาแบบนี้คุณตอบไปแบบไหนนะครับช่วงนี้มันนอนหันหลังคุณทํายังไงคุณกระตุ้นยังไงนะครับช่วงนี้มันทําบึ้งทาตึงเนี่ยคุณทํายังไงมันขอเลิกขอหย่าต่างๆสิ่งที่คุณต้องพูดกลับไปคุณต้องพูดยังไงคําแบบไหนลักษณะยังไงต่างๆทําให้คุณเป็นประโยคเลยดีไหมสามครับคนที่ลงโปรนี้เท่านั้นครูคมติดตามผลจนกว่าคุณจะสา เรดครับถ้าไม่สำเร็จไม่เลิกติดตามผลครับใครอยากได้เนี่ยแคปเจอร์แจ้งแอดมินได้ที่ไลน์แอดคูคมเนี่ยผลักดันเคสให้ประสบความสำเร็จเนี่ยเป็นพันพันเคสนะครับปัจจุบันนี้นะครับ,รบ,นนรบที่มีมีรีวิวนี่โพสต์นี้เห็นไหมครูคมปักหมุดไว้บนสุดของเพจตั้งแต่พวกเราเรียนกับผููคมชีวิตดีขึ้นอย่างไรบ้างโพสต์นี้มีคนคอมเมนต์รีวิวเท่าไหร่ครับ 1,700เคสครับกลับมารีวิวให้ครูคมครับแล้วเคสของคุณล่ะครับไม่อยากทำให้แฟนกลับมารักบ้างหรือครับคุณไม่อยากเป็นหนึ่งในรีวิวที่มารีวิวในโพสต์นี้หรือครับเพราะเนี่ยอย่าปล่อยให้ความสัมพันธ์มันพังจนแก้ไม่ได้อย่าปล่อยให้ลูกเนี่ยนะกําพาอย่าปล่อยให้หัวใจของตัวเองเจ็บช้ำและท้ายที่สุดแล้วอย่าเป็นผู้แพ้ในความรักความสัมพันธ์ถ้าคนที่มันจะแพ้ ต้องเป็นคูก่กรณีของคุณเท่านั้นครับ